วันนี้จิจ้าจะมาแต่งหน้างบประหยัดด้วยคุชชั่น ZU คุชชั่นที่เน้นการปกปิด เนียนสวย ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอและดูสว่างขึ้น แล้วเราก็จะมา test สีกันก่อนเลย เบอร์ 1สำหรับคนผิวขาว เบอร์ 2สำหรับคนผิวสองสีนะคะ ที่จิจ้าจะใช้ในวันนี้ก็คือเบอร์ 2 ค่ะ ทุกคนคือมันเนียนมากปกปิดดีมากรู้สึกไม่หนักหน้าเลย มีส่วนผสมช่วยปกปิดผิวจากแสงแดดและมลภาวะ ไม่ว่าจะแดดหรือฝนก็ไม่กลัว แล้วยังกันน้ำกันเหงื่อติดทนรู้สึกหน้าไม่มัน แถมช่วยบำรุงผิว มีสารสกัดจากแพลงก์ตอน วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน E นี่อันนี้ก็คือจิจ้าแต่งเสร็จแล้ว เนียนกริบสวยมากค่ะทุกคนปังสุดๆ ต้องไปหาลองแล้วนะคะทุกคน ครีมรองพื้นคุชชั่นสูตรพิเศษ ZU Perfect Cushion หน้าเป๊ะด้วยราคาหลักสิบเท่านั้น